การบรรลุข้อตกลงหยุดยิงและแลกเปลี่ยนตัวประกันระหว่างอิสราเอลกับฮามาสได้เห็นบทบาทสำคัญของอีกหนึ่งประเทศก็คือกาตาร์ในการเป็นคนกลางเพื่อเปิดพื้นที่เจรจาระหว่างคู่ขัดแย้งสองฝ่ายนะครับเพราะอะไรกาตาร์ถึงทำให้คู่ขัดแย้งในสงครามครั้งนี้หันมาพูดคุยกันได้ติดตามกับคุณธรณินทร์เทพวงศ์ครับ
ภาพการต้อนรับกลับบ้านสร้างความโล่งใจให้กับครอบครัวของตัวประกันที่ถูกจับตัวไป นับตั้งแต่การเปิดฉากสงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาส ช่วงเวลานี้คือช่วงของความสงบในรอบหลายสัปดาห์ การขยายเวลาหยุดยิงทำให้เห็นความเคลื่อนไหวของการแลกเปลี่ยนตัวประกันในฉนวนกาซา และชาวปาเลสไตน์ที่ถูกจับกุมในอิสราเอล นั่งรถยนต์ผ่านช่องทางผ่านแดนกลับสู่บ้านอีกครั้ง ชื่อของกาตาร์ถูกอ้างอิงถึงการเป็นตัวกลางที่ทำให้มีการบรรลุข้อตกลงร่วมกัน ซึ่งหนึ่งในคณะเจรจาของกาตาร์เปิดเผยว่า ในช่วงแรกต่างฝ่ายต่างไม่ยอมรับเงื่อนไขการแลกเปลี่ยนทำให้การเจรจายืดเยื้อ สอดคล้องกับสถานการณ์ที่สัญญาณของการหยุดยิงยังคลุมเครือ สะท้อนถึงการสงวนท่าทีของทั้งตัวแทนจากอิสราเอลและกลุ่มฮามาส เชคโมฮัมเหม็ดบินอับดุลรามานอัลธานีนายกรัฐมนตรีกาตาร์ต้องยกเลิกการเดินทางไปยังกรุงลอนดอนของอังกฤษและกรุงมอสโกของรัสเซีย เพื่อเปิดโต๊ะเจรจารอบใหม่ที่ใช้เวลากว่า เก้า ชั่วโมง ก่อนจะตกลงและประกาศหยุดยิงวันแรก ในรุ่งเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนตามเวลาท้องถิ่น กาตาร์วางแนวทางการประสานงานเชิงรุกและเน้นการเจรจาเป็นสำคัญ กลยุทธ์ดังกล่าวเป็นกุญแจสำคัญผลักดันให้เกิดแนวทางโน้มน้าวให้ปรับเงื่อนไขของกันและกันจนกว่าอีกฝั่งจะยอมรับ จนนำมาสู่สัดส่วนผู้ถูกคุมขังชาวปาเลสไตน์สามคนต่อตัวประกันพลเรือนหนึ่งคน การเจรจามีรายละเอียดถึงความชัดเจนของอิสราเอลจะนำรถถังไปประจำการณจุดใดในฉนวนกาซาระหว่างการพักรบ รวมถึงข้อเรียกร้องของกลุ่มฮามาส ที่ให้ทหารอิสราเอลออกจากพื้นที่โรงพยาบาลในฉนวนกาซา คณะเจรจากลุ่มนี้เคยมีส่วนร่วมในการไกล่เกลี่ยระหว่างอิสราเอลฮามาสมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ สะท้อนได้ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาส่งผลต่อการประเมินท่าทีของแต่ละกลุ่ม กาตาร์มีช่องทางการติดต่อกับทั้งอิสราเอลและฮามาสกลายเป็นผู้นำการเจรจาในสงคราม ซึ่งยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐและรัสเซียด้วย สอดคล้องกับรายงานของทำเนียบขาวที่ระบุว่าก่อนการเจรจาประมาณ ห้า ชั่วโมงนายกรัฐมนตรีกาตาร์ได้ยกหูโทรศัพท์พูดคุยกับโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐหารือเกี่ยวกับข้อตกลง แม้จะมีทิศทางที่ดีแต่อีกด้านกาตาร์ถูกมองว่าสนับสนุนกลุ่มฮามาสโดยนักการเมืองสหรัฐและในยุโรปบางกลุ่ม ขณะที่ไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ประสานงานกับกาตาร์เพื่อนำตัวประกันเดินทางกลับ ข้อมูลล่าสุดจากกระทรวงการต่างประเทศ ระบุว่าตัวประกันคนไทยได้รับการปล่อยตัวแล้ว ห้า ชุด รวมทั้งหมด ยี่สิบสาม คน
ครับ
ก็อาจจะมีปะปลายบ้าง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
เป็นเป็นอะไรที่อาจจะเป็น
ให้สัมภาษณ์ในรายการตอบโจทย์
พูดกันถึงขนาดว่าต้องหลุดเข้าไปในประเทศไทยก็จะสร้างปัญหา
เปิดเผยถึงเบื้องหลังการเจรจา เพื่อหาทางให้ตัวประกันไทยได้กลับมา
หลังจากที่ผมได้ไปที่กาตาร์แล้วก็พบทางอิหร่านแล้วก็พบทางอียิปต์เนี่ย
ครับ
ผมก็ถาม
อืม
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่า ว่า พวกที่ถูกจับไปเนี่ยอยู่ในที่เดียวกันไหม
ใช่
ข้อแรกนะครับ
ครับ
ข้อที่สองเนี่ย กระจายอยู่ในประเทศอื่นหรือเปล่า
อืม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 
นะครับอย่างเช่นจอร์แดนหรือเขาไปอยู่ที่ไหนที่เขาไปฝากฝังไว้นะฮะ
อืม ครับ
เขาบอกไม่มีเขาบอกอยู่ในกาซาทั้งหมด
ไม่มี
แต่
อ๋ออืม
กระจายอยู่
อืม
ไม่ได้อยู่ที่เดียว
ครับ
แล้วก็กลุ่มที่จับไปเนี่ยก็ไม่ใช่กลุ่มเดียวกัน
ครับ โอ้นี่ยุ่งตรงนี้เลย
มันยุ่ง
หลายกลุ่ม
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นจุดที่เขาเรียกว่า การการการ manage นะครับแล้วก็การเจรจาเนี่ย
อืม ครับ
มันมันมีความสลับซับซ้อนมาก
ใช่
นายปานปรีและคณะเพิ่งเดินทางกลับมาจากอิสราเอลหลังเดินทางไปรับคนไทยที่ถูกปล่อยตัวกลับมา และได้แยกย้ายไปยังบ้านเกิดของตัวเองท่ามกลางความดีใจของครอบครัว นอกจากชุดเจรจาของรัฐบาลอีกด้านคณะที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรนายวันมูฮัมหมัดนอมะทาพยายามทำงานคู่ขนาน การเดินทางไปพบที่ปรึกษาประธานาธิบดีอิหร่านเมื่อหนึ่งเดือนก่อน ถูกเชื่อมให้ได้พูดคุยกับดรคอลิดกุดูมีหัวหน้าสำนักงานกลุ่มฮามาสกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านนานถึงสองชั่วโมง ซึ่งทีมเจรจาเชื่อว่าการพูดคุยกับตัวแทนของฮามาสโดยตรงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การช่วยเหลือตัวประกันสำเร็จ
เพราะฉะนั้นที่เราไปที่อิหร่านนี่เราไปก็ตรงเป้า ตรงประเด็น เราไม่ได้ไปโดยผ่านมือที่สองมือที่สาม ไปตรงกับเขาแล้วก็ไปคุยกับคนที่เขาพึ่งพาอาศัย อย่างเช่น ที่ปรึกษาประธานาธิบดีแล้วก็ผู้นำในองค์กรต่างๆซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยจะเป็นคนที่สนับสนุนเรานะครับ
แม้ตัวประกันคนไทยส่วนใหญ่จะได้รับการปล่อยตัว แต่มีการส่งสัญญาณถึงส่วนที่ดูแลตัวประกันโดยเฉพาะการสวมใส่เสื้อที่มีสัญลักษณ์เพียงสองชาติ อาจเป็นการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมท่ามกลางสถานการณ์ที่อ่อนไหว ทั้งนี้คาดว่ามีคนไทยอีกเก้าคนที่ยังถูกควบคุมตัว ซึ่งกำลังรอคอยความหวังรอบใหม่ในช่วงเวลาที่มีการพักรบ ขณะเดียวกันมีการเสนอให้ขยายการหยุดยิงต่อไป กลายเป็นโจทย์ที่คณะเจรจาของกาตาร์ พยายามเดินหน้าต่อในฐานะคนกลาง ธรณินทร์เทพวงศ์ ไทยพีบีเอส รายงาน